สวัสดีครับครูกบสอนวิทย์ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องผลผลิตที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชจะได้ผลผลิตอะไรบ้างนั้น เราไปเรียนรู้กันต่อเลยครับ จากคลิปที่ผ่านมานะครับ เราได้ทำการทดลองเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชสำหรับวันนี้เราจะทำการทดลองผลผลิตที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชครับ ซึ่งในวันนี้เราจะทำการทดลองแก๊สออกซิเจนที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชครับ วัสดุและอุปกรณ์ในการทดลองมีดังนี้ครับ หนึ่ง น้ำครับ สอง บีกเกอร์ครับ สาม สาหร่ายกระรอกครับ สี่ กรวยแก้วครับ ห้า หลอดทดลองครับ หก โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตหรือผงฟูครับ แปด ช้อนตักสารครับ เก้า ธูปครับ สิบ ไฟแช็กครับ เมื่อเรารู้จักวัสดุและอุปกรณ์ในการทดลองแล้ว เราไปเริ่มทำการทดลองกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำสาหร่ายหางกระรอกใส่ลงในกรวยแก้วครับ จากนั้นคว่ำกรวยแก้วลงในบีกเกอร์ครับ จากนั้นเติมน้ำลงในบีกเกอร์ ขั้นตอนที่สองเติมน้ำลงในหลอดทดลองจนเต็มครับ จากนั้นคว่ำหลอดทดลองครอบก้านกรวยแก้ว โดยไม่ให้มีฟองอากาศเหลืออยู่บริเวณก้นหลอดทดลองครับ ซึ่งในวันนี้เราจะทำการทดลองตามขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สองจำนวนสองชุดการทดลองครับ เมื่อเราเตรียมการทดลองได้สองชุดการทดลองแล้ว ขั้นตอนที่สามให้ใส่ผงฟูหนึ่งช้อนเบอร์หนึ่งลงในบีกเกอร์ทั้งสองใบครับ ขั้นตอนที่สี่นำชุดการทดลองที่หนึ่งไปตั้งทิ้งไว้กลางแดดจัดครับ และนำชุดการทดลองที่สองไปตั้งทิ้งไว้ในกล่องทึบแสงครับ ซึ่งวันนี้เราจะทำการทดลองเป็นเวลา เก้าสิบ นาทีครับ เมื่อเราทำการทดลองครบ เก้าสิบ นาทีแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าชุดการทดลองที่หนึ่งที่นำไปวางไว้บริเวณกลางแดดจัด พบว่ามีฟองแก๊สเกิดขึ้นที่ด้านในของกรวยแก้ว และมีฟองแก๊สเกิดขึ้นที่ด้านในของหลอดทดลองครับ ส่วนชุดการทดลองที่สองที่นำไปไว้ในกล่องทึบแสง พบว่าไม่มีฟองแก๊สเกิดขึ้นที่ด้านในของกรวยแก้ว และไม่มีฟองแก๊สเกิดขึ้นที่ด้านในของหลอดทดลองครับ ขั้นตอนที่ห้า ยกหลอดทดลองออกจากก้านกรวยแก้ว โดยใช้นิ้วหัวแม่มือปิดปากหลอดทดลองให้สนิท ในขณะที่ปลายหลอดทดลองยังจมอยู่ในน้ำครับ จากนั้นแหย่ธูปที่ติดไฟแต่ไม่มีเปลวไฟลงในหลอดทดลองอย่างรวดเร็วครับ สำหรับชุดการทดลองที่สองให้ทำเช่นเดียวกันกับชุดการทดลองที่หนึ่งครับ จากการทดลองนี้แสดงว่าแก๊สที่เกิดขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงคือแก๊สออกซิเจนครับ ซึ่งแก๊สออกซิเจนจะช่วยให้เกิดการติดไฟครับ จากการทดลองปัจจัยที่มีผลต่อกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช และการทดลองแก๊สที่เกิดขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชที่ผ่านมานั้น สามารถสรุปได้ว่าผลผลิตที่เกิดขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ประกอบด้วยน้ำตาลและแก๊สออกซิเจนครับ ซึ่งพืชจะใช้น้ำตาลในกระบวนการดำรงชีวิต และเก็บสะสมในรูปสารประกอบอินทรีย์อื่นๆ เช่นแป้งตามส่วนต่างๆของพืชครับ พืชจะนำแก๊สออกซิเจนไปใช้ในกระบวนการหายใจ เพื่อสร้างพลังงานให้กับพืชครับ ซึ่งกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงจะช่วยรักษาสมดุลของปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจนในอากาศทำให้สิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ ถ้าชอบช่องนี้กด Subscribe ติดตามช่องครูกบสอนวิทย์เป็นกำลังใจให้ครูหน่อยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ